พริกขี้หนูสวนราคาขายตั้งไว้ที่ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงราคาขายตั้งไว้ที่ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคาขายตั้งไว้ที่ 110 ถึง 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคาขายตั้งไว้ที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม พริกเขียวซุปเปอร์ฮอตราคาขายตั้งไว้ที่ 55-60 บาทต่อกิโลกรัม พริกแดงซุปเปอร์ฮอตราคาขายตั้งไว้ที่ 55-60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายตั้งไว้ที่ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายตั้งไว้ที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคาขายตั้งไว้ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวราคาขายตั้งไว้ที่ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียวราคาขายตั้งไว้ที่ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงราคาขายตั้งไว้ที่ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคาขายตั้งไว้ที่ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองราคาขายตั้งไว้ที่ 120 ถึง 140 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนราคาขายตั้งไว้ที่ 90 บาทต่อกิโลกรัม